สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวราชบุรีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จะสนุกกับพวกเราแล้ว มาข้างหน้าเลยแล้วกันนะคะ พร้อมเปล่า Oh my god ผู้ชายแอ๊บแมนอ่ะ มันยังมีคำถามในใจและมันยังมีคำถามคาใจ มันยังน่าสงสัยงงงงมาตั้งแน่ ไม่แน่ใจเพราะอะไรก็เธอไม่เหมือนวันวานยิ่งนานวันยิ่งออกอาการทุกที โอ้ไม่อยากจะคิดว่าเธอเป็นไปไม่อยากจะคิดเลยเธอนั้นมันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เห็นผู้ชายเธอชูจะชื่นแต่เห็นผู้หญิงเธอทำนิ่ง Oh my god เป็นไปได้ยังไง เอ๊ะ ฉันจะเป็นเกย์ตั้งแต่ตอนไหน ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ รักเธอไปซะแล้วไงรักเธอไปหมดทั้งใจให้กับใครไม่ไหวทำไงก็ไม่ดี นั่นมันเธอจะเปลี่ยนไปแม้ไม่รักไม่บอกรีถึงจะมีก็จะไม่ทอดทิ้ง โอ้ไม่อยากจะคิดว่าเธอเป็นไปไม่อยากจะคิดเลยเธอกำลังเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เห็นผู้ชายเธอดูจะเชื่อแต่เห็นผู้หญิงเธอทำนิ่ง Oh my god เป็นไปได้ยังไง ฉันจะเป็นเกย์ตั้งแต่ตอนไหน ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ฉันจะเป็นเกย์ตั้งแต่ตอนไหน มีคนนั้นไหนไหมคะเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แอบแมน เป็นตั้งแต่ตอนไหน ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรานะคะ
นะคะค่ะ
โอ้โห
โอ้
คือตอนนี้อยากจะบอกว่า
เรียกว่า
มองไม่เห็นทุกท่านเลย
อุ่นหนาฝาคั่งกันมากๆนะคะค่ำคืนนี้ค่ะแต่ค่ำคืนนี้จะทักทายเป็นคำกล่าวสวัสดีอย่างเงี้ยมันเรียบร้อยเกินไปคุณเปรี้ยว
อ่า ทำไมต้องเป็นยังไงเหรอคะ
จะเป็นซินเจียอยู่อีซินนี้ความใจ
เย้
ตัวตัวกายค่ะ
ไหนๆพวกพวกเราพวกเราดีไหมอ่ะพวกเธอสองคน
ค่ะ
ก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะเรา
นะคะ แต่ฉันก็มีนะ
อะไรคะ
ขนมจีน
เมื่อกี้เมื่อกี้กินอยู่ด้านหลังเลยนะคะจบแทบไม่ทันนะ
อ่ะอวยพรอวยพรเป็นภาษาจีนกันนิดนึง
ก็อวยพรภาษาจีนก็จริงๆก็เป็นเมื่อกี้แหละเป็นคำอวยพรภาษาจีน
จริงเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้จะเป็นเวอร์ชันที่เขาเรียกว่าจีนแต้จิ๋ว
อ๋อ
อันนี้เป็นจีนแบบแมนดารินทางการนิดนึงก็จะเป็นซินเจียอยู่อีซินเนียฟ้าชัยอ่า
อ่ะฮะ อ๋อค่ะ
คุณหรือคุณ
โอเค我我们是我们是นะคะ
อืมพยายามมากเลยนะก็คือจะแนะนำเป็นภาษาจีนนะคะ
对吧อ๋อ
เอาเป็นว่างานนี้เรามีทั้งคนไทยแล้วก็
อ๋อ
คนจีนแล้วกันถึงแม้ว่าเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลอ่าปีใหม่จีนนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็
แนะนำตัวกันก่อนดีไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำตัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะงั้นเริ่มจาก
โอเคค่ะ
Apple เอฟ สาม สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะเปรี้ยว เอฟ สองค่ะ
ค่ะแล้วสวัสดีค่ะเชอรี่ เอ เอฟ สาม ค่ะ เมื่อกี้ใครที่บอกว่ามีแฝดคู่หนึ่งเนี่ยจริงๆคือเปิ้ลและเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ อ่ะฮะ ถูกต้องค่ะ
เห็นไหมคะผมทรงเดียวกัน
ไม่ใช่ เธอต่างหากล่ะโถฉันไม่แย่งกรรมพันธุ์เธอหรอก
ค่ะ
เออ
ก็จริงๆแล้ววันนี้เรามีหลายหลากหลายบทเพลงเลย แต่เพลงแรกเนี่ยเป็นชื่อว่าแอ๊บแมนค่ะหญิงร้อง
ใช่ นะฮะเป็นซิงเป็นเป็นซิงเกิลแรกเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะก็อ่าเดี๋ยวมีเพลงอีกหลายเพลงที่เราจะมอบความสนุกให้กับทุกท่านนะคะเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ เพลงต่อ